ครับ สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ผมมีเรื่องมาปรึกษาครับอาจารย์ว่าเออมีคนจะทำไอตัวธุรกิจโรงแรมอะครับตรงไปรษณีย์กลางบางรักอะครับตรงเจริญกรุงอะครับ ตรงนั้นนะเขามีตึกอยู่สองคูหาครับอาจารย์แต่เขายังไม่รู้ว่าจะใช้ Soft Power Map หรือว่าลายแทงประมาณไหนแล้วคอนเซปต์ที่มันน่าสนใจของโซนแถวๆนั้นนะคืออะไรครับอาจารย์ อยากให้อาจารย์ช่วยช่วยวิเคราะห์โจทย์นี้ให้หน่อยครับอาจารย์ว่า Soft Power Map ควรเป็นยังไง
เออแถวเจริญกรุงที่บอกแถวบางรักเนี่ย เอออาจารย์ก็เคยไปเดินบ่อยนะ
ครับ
แต่นี้มันมี concept หนึ่งที่จะทำเป็นลายแทงได้นะ
ครับ
ก็คือ concept โรงแรมเกี่ยวกับสแตมป์ ไปรษณีย์กลางเนี่ยมันมันเป็นไปรษณีย์แห่งแรกในประเทศไทยนะ
ครับ ครับอาจารย์
แล้วก็แถวนี้เดิมเนี่ยมันจะมีร้านขายสแตมป์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลาคน
อ๋อเหมือนเป็นแหล่งเป็นแหล่งคนเล่นสแตมป์อยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์แถวนั้นครับ
อืม ใช่คนมาซื้อสแตมป์กันก็จะมาแถวเนี้ยแหละ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเหมือนกลุ่มคนที่ ชอบสะสมสแตมป์แล้วก็มามาเจอกันด้วยนะแถวเนี้ย
ครับก็เหมือนให้มันเป็นเหมือน
เออ
community ว่าคนมา trade กันว่ามีสแตมป์แบบนี้หายากแบบนี้อาจจะ
ใช่
ครับก็คือให้คนได้เจอกันเรื่องเรื่องของสแตมป์มากขึ้น
ใช่
ใช่ไหมครับ
งั้นถ้าเกิดว่าทำเป็นโรงแรมเนี่ยบางทีอาจจะได้คนพักที่รักสแตมป์เนี่ย
ถ้าสมมติว่าพูดถึงเรื่องความสวยและ unique เนี่ยคนพักเหมือนกันนะอาจารย์มีมีมีน่าจะมีแนวโน้มว่าคนพักเยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์
ใช่เพราะตัวของสแตมป์เนี่ยจริงๆมันเป็นเอ่อสิ่งที่บอกเรื่องราวด้วย
ครับ ครับ
แล้วเราสามารถเอา concept ของสแตมป์แต่ละดวงเนี่ยเอามาใช้เป็นธีมในการตกแต่งได้
อ๋อเหมือนแบบว่าแบบแบบสแตมป์จากประเทศโน้นประเทศนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
อืมใช่แล้ว
อ๋อมันจะเป็นหมุดหมายเป็นธีมหลักของแต่ละดวงแต่ละห้องแต่ละที่อะไรก็ว่าไปถูกไหมครับอาจารย์
ใช่คือนอกจากเอ่อการตกแต่งในห้องแล้วเนี่ยไอ้ตรงส่วนที่เป็นล็อบบี้เนี่ยตรงนี้เอามาเล่นได้เยอะ
ครับ ครับ
อ่าเช่น
ครับ
เราอาจจะจัดเทศกาล ต่างๆก็คือเราเอ่อดูว่าสแตมป์ที่เราจะมาเล่นเนี่ยอยู่ในเรื่องไหนที่น่าสนใจ
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นคอลเลกชันหนึ่งอะไรถูกไหมครับอาจารย์คอลเลกชันสแตมป์นี้
ใช่
หน้าลงหน้าร้อนอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่บางครั้งอาจจะเกี่ยวกับนกอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จัดธีมนกในการตกแต่งสวนล็อบบี้ไป แล้วก็เอาสแตมป์ที่เกี่ยวกับนกน่ะมาเป็นจุดเล่าเรื่อง
อืม ครับแล้วถ้าอย่างงี้เหมือนฐานลูกค้าจะเยอะไหมครับอาจารย์ว่า
เอ่อ โอ้สารฐานลูกค้านี่เยอะมากเลยเพราะคนรักสแตมป์เนี่ยจริงๆมีเยอะมากนะทั่วโลกอ่ะ
อ๋อ
เออก็คือถ้าเราสามารถที่จะโปรโมทให้คนรู้ว่าจุดเนี้ยเป็นแหล่งโรงแรมที่เกี่ยวกับสแตมป์แล้วก็เป็นจุดนัดพบของนักสะสมเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
คิดว่าเขาก็น่าจะเดินทางมา
ก็คือแบบว่า international เลยถูกไหมครับอาจารย์
ใช่เดินทาง
เพราะแถวนั้นผมก็เห็นว่าแบบว่าต่างชาติเยอะต่างชาติเยอะเลยส่วนใหญ่เป็นต่างชาตินะครับที่พักแถวนั้น
อืม ใช่ ใช่เดินทางมาเที่ยวแล้วก็เดินทางมาเอ่อเจอนักสะสมด้วยกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนสแตมป์กัน
ครับ
เช่นเหมือนเหมือนเมื่อกี้เนี้ยอาจารย์พูดถึง
อืม
สแตมป์นกอย่างเงี้ย
ครับ
เอออาจจะเป็นเทศกาลที่คนมีแสตมป์นกเนี่ยมาแลกกัน
ครับ ว่า อาขาดขาดเบอร์นี้
อ่าจากประเทศ
เบอร์นี้ อะไรถูกไหมครับอาจารย์
เออ
ครับ
ประเทศโปรตุเกสประเทศอังกฤษประเทศอะไรเงี้ยต่างคนก็มีแสตมป์นก
อื้อฮือ ครับเห็นภาพแล้วครับว่าว่าแบบกว้างจริง
เหมือนกันอย่างเงี้ย
วงการเขากว้างจริง
เออมาแลกกัน
ๆครับอาจารย์
ตามแต่ละเทศกาลไป
ครับ แล้วรายได้จากห้องพัก อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ แล้วรายได้ทางอื่นน่ะ มัน มัน มันมีบ้างไหมครับ อา นอกจากแบบร้านขายแสตมป์
ใช่ก็
แล้วก็ยังไงต่อครับอาจารย์
อืม บางทีอาจจะเป็นรายได้จากทัวร์ก็ได้นะ
ทัวร์ครับ
เออเพราะตัวแสแตมป์เนี่ยมันมีเรื่องของสถานที่ด้วย
ครับ
เช่นอาจะเห็นได้ว่าบางทีมันมีแสแตมป์ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ เราก็เอาไอ้ตัวเนื้อหาในแสแตมป์ไปจัดเป็นทัวร์ไปเลย
ครับอ๋อ
เออ ทัวร์เช่นเอ่อแสแตมป์ที่เกี่ยวกับจังหวัดอยุธยาอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จัดเป็นทัวร์เที่ยวอยุธยาไป
ก็เหมือน เหมือน เหมือนเป็นแบบติดดาวว่าไปที่นี่มาแล้ว มาแล้ว
อาใช่
มาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ อ๋อ
ใช่แล้วก็
แล้วก็ต้องผลิตแสตมป์เองด้วยไหมครับ อย่างงี้ครับอาจารย์
ใช่เออเอออันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ
ครับ
ก็คือเป็นแสแตมป์ของโรงแรมเองเลย
ครับ
พอคนมาพักเราก็มีการสะสมแสแตมป์หรือว่าส่งแสแตมป์ไปให้เพื่อน
อ๋อ ครับ
อ่าที่รู้จักอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยได้รู้จักสถานที่ที่เราไปเที่ยวต่างๆมา
ครับ
อะไรแบบเนี้ยได้
อืม แต่ผมว่าน่าจะกำไรเยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์ เรื่องแสตมป์เนี่ย เพราะแบบว่ามันเป็นของ Vintage นะครับอาจารย์ มันตีมูลค่าไม่ได้เนาะ รวม ๆ แล้วรายได้ค่อนข้างดีเลยครับอาจารย์
ใช่ๆๆอันนี้
น่าจะน่าจะพอเลี้ยงธุรกิจแบบไปได้ยาว ๆ เลยนะครับ
อืมอันนี้น่าทำมากเนาะ
ครับ ผมว่าเป็น concept ที่ หรือว่าเป็นลายแทงที่ ที่ใช้ได้มากเลยครับ แถวเจริญกรุง แถวบางรัก อะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้
อืมโอเคครับ
ครับอาจารย์ ขอบคุณมากครับ ครับ ๆ